รายงานสถานการณ์ครับท่านเปา ตอนนี้เพิ่นบอกว่าถ้าเจรจาบ่สำเร็จสิปิดด่านครับ เออ มันต้องเป็นจังซั่นแน่แม่ล่ะเว้ย ต่อให้เขาโจมตีเฮาฝ่ายเดียว มันก็เป็นไปบ่ได้ตั๊วเนาะ แล้วล่าสุดครับท่านเปา ฝั่งเขาได้ผิดกฎกติกา ล้ำแดนมา 200 เมตรครับท่านเปา คือบ่จัดการเอาคืนซั่นตั๊ว 200 เมตรพู้นเด้นั่น เขาต้องจัดการเด็ดขาด บ้าติครับท่านเปา ผิดคิวสิรบกันซะแล้ว โอ้ย เขาจังมันบ่คิดบ่กว้างบ่ไกล วิธีเอาคืนบ่จำเป็นต้องไปยิงเปิ้งป้างกับเขาเด้อเดี๋ยวนี้ เอ้า เฮ็ดจังได๋ครับท่านเปา หนังกะติกกันฮีตนึงภาษา 200 เมตร แต่เขาเห็นหลักฐานก็ใส่ในบักบกยิงเอา เออ แม่นเด้อเนาะครับท่านเปา เอาบักบกยิงไป คือเจ้าก็คิดว่าบักบกตกใส่หัว โอ้ย ได้การแล้วครับท่านเปาบาดนี้ คือบ่ใส่ทุเรียนครับ จังมีหนาม โอ้ย ทุเรียนแม่มันต้องเฮ็ดให้เขาจังสิติดได้บ่กันนี่ก็ได้ หมากลำไยบักเงาะผู้ตัวกลมๆ มันยังสิดีดไปได้กัน ห้วย
ท่านเปา ข้าน้อยเห็นว่าเฮาควรใช้หลักการแบบสามก๊กครับท่านเปา
โอ้ย เจ้าสิข้ามาตำสาดตำก๊กนี่ บัดยามใดเขาจังสิย้ายหนีจากประเทศเจ้า
ท่านเปา สามก๊กครับ บ่แม่นตำก๊ก ข้าน้อยแนะนำให้ดังไฟอูดแล้วก็เป่าลมไปทางเขาเจ้า
เออ อันนี้ก็น่าสนใจเด้ท่านกงสุล อันเขียนรายงานส่งไปทางกองทัพให้เขาเจ้าดังไฟอูด
อีกเรื่องครับท่านเปา เรื่องเฟกนิวส์นี่ท่านเปาต้องเตือนพี่น้อง อย่าให้หลงเชื่อเด็ดขาด
เฟกนิวส์แล้วตัวสำคัญ แต่ว่าเขาเลยมา 200 เมตร เฮายังบ่เฮ็ดหยังอยู่ซั่นบ่เดี๋ยวนี้
ก็จังว่านี่แหละครับท่านเปา สอบถามแล้ว กลาโหมเพิ่นบอกว่าใช้วิธีสันติ
มาสันติแนวใด คือเจ้ามาเผาบ้าน มึงสิเอาน้ำไปต้อนรับเขาอยู่ซั่นบ่เดี๋ยวนี้ ด่านก็บ่ปิด ไฟก็บ่ตัด เน็ตก็บ่ตัด มันแปลว่าแนวใด ข้อยก็งงคือกัน ตัดเน็ตบ่ได้เด็ดขาดเด้ครับท่านเปา ถ้าตัดเน็ตนี่แก๊งคอลเซ็นเตอร์คือเจ้าสิบ่มีแนวเฮ็ดเด้ครับท่านเปา เออ ว่าคือเจ้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ฝั่งนั้นหลาย โอ้ ลืมข่าว โอ้ อย่าไปตัดให้เขาเจ้าเฮ็ดงานซะซั่น
คนที่ถืกตั๋วก็คือคนฝั่งเฮาครับท่านเปา เขาเจ้าอยู่นั่นบ่ถืกจับเด้ครับ
โอ้ย ข้อยว่าบ่ต้องตัดดอก ตัดมันก็บ่ได้ตัดมื้อเดียวแล้ว เดี๋ยวตัดมันต้องถ่ารัฐมนตรี ถ้าเขาเจ้ามาตัดริบบิ้นในการตัดเน็ตก่อน คือรอบก่อนอยู่ฝั่งนั่น มันต้องเจรจา ABC ก่อนครับท่านเปา มันจังสิปิดด่านได้เด้ครับท่านเปา มันเป็นขั้นตอน เอา คือบ่ปิดด่านก่อน มันจังสิมีอำนาจต่อรอง เอาปิดด่านตัดเน็ตตัดไฟซะก่อนตั๊ว ผมก็งงคือกันครับท่านเปา สิไปเจรจากับเขาแต่บ่มีอำนาจต่อรองหยัง เขาคือสิยอมเฮา หรือว่าฝั่งเฮาสิเล่นบทพระเอกบ่ครับ โอ้ สิมาพระเอกอยู่ไสหน้าคือจังงัวเป็นเบาหวานนี่แหละ บ่เบิ่งฝั่งเขาฝั่งเฮานี่บ่เนาะ จักบริหารจังใด
ฝั่งเขาเจ้าบริหารนี่มีแต่คนฮักคนชื่นชมครับท่านเปา
เออ ก็จังว่านั่นล่ะ บ้านคือเจ้าคือฮักกันเบิดบ้านเบิดเมือง บัดหมอนี่เป็นกลาโหมคนคือด่าเบิดประเทศ ท่านกงสุลที่เก่งเรื่องการวิเคราะห์ ลองวิเคราะห์เบิ่งแหน่เป็นหยัง
ลักษณะนี้ข้าน้อยอาจคิดว่า อาจสิเป็นไปได้ที่เขาเจ้าสิใช้แผนพระเอกขี่ม้าขาวครับ
ประมาณว่าทั้งสองฝั่งนี่มีปัญหากัน สิตีกัน สิฆ่ากัน แก้ปัญหาบ่ได้ อยู่ซื่อๆ ก็มีพ่ออีกหนึ่งโทรไปหาเคลียร์ปัญหาทุกอย่างจบ
แม่นล่ะครับท่านเปา แล้วลาวก็สิกลายเป็นพระเอกขี่ม้าขาว มีผลในการเลือกตั้งเทื่อหน้า
มันก็เป็นไปได้เด้อท่านกงสุล มันยอมให้คนด่าทั่วประเทศ บ่แก้ปัญหาหยังจักอย่าง
ที่ข้าน้อยเว้ามาเป็นเพียงการวิเคราะห์ครับท่านเปา บ่แน่นอนดอกครับ
เอ๊ะ หรือว่าสิแม่น มันบอกให้กูอดไว้อยู่นี่แหม